ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม gift ใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับผมโอ้โหน้องกระโดดสูงมากเลยอ่ะ ดูดิ กระโดดแบบว่า <laughs> จนแบบว่าอันนี้เลยอ่ะ เกือบชนโคมไฟนะครับผม ไป ไปกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ดูแผนที่ได้ไหมอ้าว ดูได้นะครับผม เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราไปอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงที่แบบว่าเป็นทางยาวๆตรงนั้นนะ แล้วเราอยู่ดีๆก็มาโผล่ตรงนี้เฉยเลย เอ้ยใช่ปะ part ที่แล้วเราเราเราอยู่นี้ปะเออ ตรงทางยาวๆอะไรเนาะ แล้ว part นี้ โอ้โห ใกล้จะถึงตรงดาวนั้นแล้วนี่หว่า โอเค งั้นเราก็ต้องไปขวาต่อเรื่อยๆเลย โอ้ยเราดูวิ่งอย่างกับอาราเล่ชเวฟมาเลย เย้ย กดปุ่มกระโดดค้างในขณะที่ลอยตัวกลางอากาศจะได้กระโดดต่อเนื่อง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> นี่มันเกินควบคุมแล้ว <laughs> เออ กระโดดแบบว่า <laughs> เออโคตรดีอ่ะ ก็ว่าทำไมให้ให้ทำมาเป็นแบบนี้ โอ้โห <laughs> เออ ดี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 ชอบชอบชอบ อุ๊ย อะไรอ่ะ นั่นมันอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ทุบก่อน โอ้โห เดี๋ยว เรากระโดดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ กระโดดแล้วแบบกระโดดอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนะ แล้วเราต้องทำไงเนี่ย เราต้องกระโดดไปตรงนี้ แล้วก็กระโดดบินอย่างนี้ เออ เดี๋ยวนะ กระโดด กระโดดบินอย่างนี้ แล้ว โอ้ ไม่ได้ เออ เออ ไม่ได้อ่ะ แล้วเราต้องทำไงอ่ะ ทุบ วิ่งไป ทุบ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราทำไงเมื่อกี้ เมื่อกี้เราทำไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันเหยียบของมันเองนะ เออ ทำไงวะ เออ งงเหมือนกัน <laughs> งงเหมือนกัน ได้ไงไม่รู้ เย้ย เออ เอ้ย เอ้ย อย่า อย่า เออ เออ ไม่ได้ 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 <laughs> โอเค โอเค ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอ้ย แล้วตุยเฉยเลยเมื่อกี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เฮ้ย ใจเย็น เออ อยู่นะ นี่ โอเค ไปได้ สไลด์ อ่า รอมันพลิกก่อน ตรงนั้นมีโซ่อยู่อะ แต่ว่ามันไปไม่ได้อยู่ดีเนาะไม่ต้องรอเรือแบบว่าอันนี้ก่อน แต่ช่างมันไม่เป็นไร เฮ้ย หุยเกือบไปแล้ว ตรงนี้ไปไหน เฮ้ยไปได้อะลง ลงตรงนี้ได้โอเค เอ้าตันอยู่ดี ถ้างั้น เออ ไปได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคเหมือนบังคับให้ลงแหละ อ่ะ เรียบร้อย ว้าวอ้าว กดอีกแล้ว เออ เผื่อไปกดไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว part นี้ก็ยังมีอีกเหรอ ยังโผล่มาอีกเหรอ เออ เออ เดี๋ยว แล้วเราขึ้นยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันลงมาก่อนเหมือนจะแค่ไปเอาอนุอย่างเดียวอะ เอาปีนได้เฉย แล้วแล้วไปไหนอะ เอ้าไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน ไม่รู้มันให้เราปีนไปไหน เอ้าหรือว่าเราต้องโดดลงกล่องตรงนี้ อืม ไม่ได้แฮะ ไอ้ตรงนั้นน่ะคือทางไปแน่นอน น่าจะนะ แล้วตรงนี้คือทางที่เราแวะไปเอาอนุถูกไหม เออ เออนี่แหละ แล้ว เออ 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 เอออ๋อไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ทางไปเพื่อนๆมันคือทางอันนี้ นี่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  เออเอาก็คือทางไปอะไรเนาะ <laughs> โอเค แล้วเราก็เอากล่องมาใส่ตรงนี้ถูกไหม อุ้ยไม่มีเสียงตุ๊บด้วย <laughs> ไม่มีเสียงตุ๊บด้วยแล้วเราโอ้ ก็คืออะไรอ่ะหรือเราต้องดันฝั่งนี้ไม่ใช่เราต้องต้องดันฝั่งนี้ พอดันฝั่งนี้เสร็จเราเราต้องไม่ลงฝั่งนี้ เราต้องไปลงอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเราต้องลงฝั่งนี้ เออ แล้วไอ้กล่องนั้นมันไปไหนแล้ว ไม่รู้แต่ว่ามันมีเหล็กตรงนี้อยู่เอาไว้กั้นกล่องถูกไหม น่าจะใช่นะหรือเปล่าหรือว่าเราลงตรงนี้แล้วเราก็ เออนี่ไง จริงด้วย แล้วเราทำไงอ่ะ หรือแบบนี้เหรอ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ โอเค โอเค นึกจะเจอก็เจอนะ เฮ้ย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 อะไรกันครับเนี่ย เออ โอเค วู้ อยู่ดีๆก็แบบว่าอะไรก็ไม่รู้ เอามา เออแล้วเจออันใหญ่เฉยเลยอยู่ดีๆก็เจออันใหญ่เฉย งงเลยโอ้ยตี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 เอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยอีกนิดเดียว เกือบตุย ในที่สุด ในที่สุดก็มาอยู่โอ้โหตรงนี้สักที โอเค ไป เอ้าเดี๋ยวผีกลัวเหรอ ผีกลัวเด็กเหรอ ฮะ ยังไงผีหลอกแค่ผู้ใหญ่เหรอ กับเด็กไม่หลอกเหรอ เอ้า งงเลยนี่แน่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  จุดประทัดเลยเฮ้อ ตูม ตูม แล้วยังไงเราลงตรงนี้ได้เลยใช่ไหม อ่า ตรงนี้ ลงไปข้างล่างปะเออ โอเคทางไปต่อนะอยู่ข้างล่างเฮ้ยข้างล่างอะไรเขียวๆ อ่าคิดว่ามันจะไม่กลับขึ้นมาแล้ว คิดว่าจะไม่กลับขึ้นมาซะแล้ว ลงมาเลย เออ เอา เพราะว่ามันให้โซ่เราทำไม โอเค เดี๋ยวรอสตาร์ท รอแบบว่าเตรียมออกวิ่ง เตรียมออกวิ่ง เออถ้าไม่วิ่งก็คือโดดไม่ผ่าน ไปไป จุย อุ้ย ไป ปีน อ้าว ปีนไม่ได้ หรือว่า หรือว่าต้องอ๋อโอเคค่อยๆลง เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันคุ้นๆมากเลยนะ ใช่ไหม โคตรคุ้น คุ้นมากคุ้นจัด แต่ว่า เหมือนมันมีน้ำโอเค ไม่คุ้นไม่คุ้นตรงที่มันมีน้ำนี่แหละเอ้าวิธีพัง พังเพราะน้ำเลยก็เตือนแล้วไงไม่เชื่อไง เตือนตั้งแต่ part นูแล้วก็ไม่เชื่อไง ดูดิคอตกเลย เศร้าอะดิ เฮ้โอ
Ага. Рупа.
นี่คุณลุง เออเราเรียกลุงได้แล้ว <laughs> ดูหงอยเลยคอตกเป็นปลาทูเลย
О!
เอ้า อย่าบอกนะว่ารวมร่างกับทีวี เอารวมร่างกับทีวีจริงด้วย
Рупа!
Huh?
ลุงหืม
Hey, hey!
เฮ้เฮ้
Бранга, Бранга!
โอ้โห
<laughs>
เฟี้ยวมากเลยลุง
Bosta in zone.
อ่านี่แหละแฟชั่นใหม่
Лемна!
โอ้โหยังเจ๋งเลย เว้ย
Whoa!
อุ้ย ลุงพาผมหนีหน่อยลุง
Tarafana.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เว้ย
М.
เออ อ้าวหาย
О!
โอ้แต่ได้นี่มาแทน โอเค แต่ลุงหายอะลุงทิ้งเด็กเลยอะ โอ้โหนิสัยไม่ดีเลยไอ้ตาลุง อยู่ดีๆก็ทิ้งเด็กไปเฉย อ้าวกดผิด ชอบกด Y ตลอดเลยอะ กด Y มันเปิดแผนที่ไงผมชินกับการเปิดแผนที่ แล้ว X มันมีไว้สำหรับอันนี้อย่างเดียวไง ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอ้นั้นอะ มีไว้สำหรับไอ เนี่ยจับพวกเนี้ยแล้ว Y ส่วนใหญ่จะใช้ Y ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแผนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแผนที่ นี่มาแค่เนี้ยนะ โอเค เราเข้าท่อตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะมันไม่ให้เราเข้า ถึงเราจะเข้าได้ก็เถอะ ใช่ไหม ออกไปไม่ได้โอเค เรามาแค่เนี้ย มาเพื่อดูเหตุการณ์ งั้นเราก็ต้องไปฝั่งนู้น อืม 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 เออ เออ เอาน้องหมาเฮ้ยเรากลายเป็นเด็กแล้วนี่ น้องหมาก็เล่นกับเราได้แล้วใช่ไหม ชัวร์
Ага.
ฮ่าฮ่าน้องหมา เฮ้เฮ้เฮ้กอดหน่อย โอ้กันโอ้กัน เฮ้ โอ้ย อ๋อคราวนี้ก็ไข่นี้ได้แล้วว่าน้องหมามีไว้ทำไมนะ โอ้มีไว้ให้เด็กนี่เอง แล้วเอา เดี๋ยวก่อนสิทำไมทุกครั้งเวลาที่เราเจอใครนี่ต้องแบบ อันนี้ตลอดเลยอ่ะ โอ้ยปกป้องน้องหมาไว้ก่อน ไม่นะ หืม อุ้ย เหลือแต่ปลอกคอ เอาแล้วน้องหมา เอา เอา คืออะไรอะน้องหมาเหลือแต่ปลอกคอ What งงหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงน้องหมา หรือว่าน้องหมาวิ่งแล้วก็ทำปลอกคอตกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะ ไปปีนไปเลย เออ ตรงนี้ตันแล้วให้เราปีนไปไหนอะ ตรงนี้ก็ตัน ตรงนี้ก็ตัน แล้ว แล้วเราไปไหน เราต้องไปทางข้างบน ไม่ใช่ทางข้างล่างนะ ทางข้างบนก็คือ เราต้องปีนไอ้นั้นแหละ ปีนไอ้นี้แหละ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอเค คือทางนั้นปีนได้แหละ เพราะว่า part นี้ part นี้งงทั้งคนดูคนเล่นแน่ คนเล่นก็งงเหมือนกัน ว่า ว่าคือไปไหนต่อ คือทางมันแบบซับซ้อนมาก ทำไมกระโดดแล้วติดหัวเนี่ย อือ อือนี่แหละ โอเค น่าจะเป็นทางนี้ ชัวร์ เออ ทางนี้แหละ ทางไปต่อ แน่นอน นี่ไง อ่า โอเค นี่แหละทางไปต่อของแท้ เอ้า เจอใครเนี่ย พ่อหนุ่มแว่น
Рупа.
อันยองเซโย
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
Милеранкар.
มาทำอะไรแถวนี้ลุง
Милина.
อ๋อ ตามหาใครอะ ตามหาลูกสาวเหรอ ลูกสาวหรือเมียวะ แล้วก็ลูกชาย เออ น่าจะเป็นลูกแหละ ตามหาลูกชายกับลูกสาวนะ อ๋อ สามคนเลยเหรอ เฮ้ย
Ренди Гейма. Карафана.
หรือว่าตามหาเมียวะ เมียกับลูกอีกสองคนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สักคนแหละ เอ้า เราวิ่งไปแล้ว เราวิ่งหายไปด้วย โคตรไว อือ เดี๋ยวนะ อือ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะว่าเรา ไปได้ไหม ไปได้ด้วย ไป ข้ามข้ามไปแบบว่าอย่างชิว ข้ามอย่างชิวเลย แต่ว่าเราไปตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้มันต้องไปเปิดทางตรงนู้นโอเค เออ ก็ต้องลงมาตรงนี้เหมือนเดิมแหละ อ่ะ เออลงมาก่อน ตรงนี้ ปีนไปไหนไม่รู้ ลงตรงนี้ไม่ได้โอเค ก็คือต้องไปทางฝั่งนู้น อ่าลงมาตรงนี้ อือค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆบินลงไประแวงแล้วเกิน เวลาตกลงมาทีนี่โคตรระแวง เฮ้ยอะไรอ่ะประตูกาลเวลา เยอะอีกเดียว เออประตูอะไรวะ What เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยกอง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  อุ้ย โอ้ย เออ เอาถ้าเกิดเราลงไปเป็นยังไง อ๋อเป็นกล่องแบบนี้ แล้วเราดันกล่องไปได้ไหม ดัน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 ไม่ได้ด้วย โอเค เหมือนกล่องมันล็อกไว้นะ คือเราต้องไปไปไปตรงที่ที่ลมตรงนี้แหละแล้วก็ให้ลมพัดไป อ่า โชะ แล้วยังไงต่อ แล้วเราก็ลงไปประตูนี้หัว หรือเปล่าลองเดินไปดูก่อน เดินตรงไปดูก่อน ตรงนี้เลยลงไปไหน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ลงไปไหนแต่ว่าโอ๊ย ประตูตรงนี้ได้โอเค มีประตูกาลเวลาด้วย อุ้ย ประตูตรงนี้ ไปโผล่ไหนเฮ้ยโผล่ที่เดิมปะโผล่ที่เดิมเพื่อนๆแล้วตรงนี้ปีนไปไหน อุ้ย อือมาตรงนี้ก่อนแล้วมาตรงนี้ วิ่งมานี่ เข้าประตูโอ้ยบันทึกด้วย เอา เปิดทางเลยจ้า เปิดทางแล้วก็ลงข้างล่าง โชว์ ตรงนี้ไปไหนไม่มีที่ไป ตรงนี้ เปิดทางอีก โชว์ แล้วก็ดันกล่องมา ดันกล่องมานี่เลยมาตรงโซ่เลย เออนี่แหละ อ่าแล้วก็ขึ้นไปตรงประตู โอเค ผ่านเย้ เออลูกชายยิงด้วย ฮ่าฮ่า ช่วยได้แล้วคนหนึ่งนะครับผม เย้ย เอา หนีทำไมอ่ะ เอ้าแล้วหนีทำไมอ่ะ เราอุตส่าห์มาช่วย อะไรวะ เออแปลกดีเหมือนกัน อุ้ยแต่ว่ารู้แค่ว่าน้ำมาตอนนี้อืม อืม อืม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  อืม โอเคปีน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 ก่อนปีนก่อนปีนก่อน จุดไฟลงน้ำไปก่อน เพราะผมไม่รู้ไงว่าถ้าโดดไปแล้วเราจะตุยหรือเปล่า ตรงนี้กล่องดันได้นะครับผมดันไปไหนไม่รู้ เออดันไปไหนอะหรือว่าดันดันลงนี่ ดันลงนี่ป่ะ น่าจะใช่เออดันไปก่อน น่าจะมีประโยชน์ ตรงนี้ไปไหนเอ่ยไหนดูซิ อืม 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 อืมอืม อืม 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 เออ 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 เออผมว่าไม่น่าจะใช่ทางนั้น น่าจะเป็นทางที่ดันกล่องนี่แหละแล้วเราก็ ดันกล่องไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ลองดันดูสิ ดันไปเรื่อยๆเลย อือ อ่าน่าจะใช่ นี่ไง เออจริงด้วย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนใครเคาะอะไร อุ้ยข้างล่างโอ้ยน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ตูม ตรงนี้ไปไม่ได้โอเค ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเหมือนจะไปได้ปะ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงเราต้อง มีแบบว่ากล่องสักกล่องหนึ่งถึงจะไปได้ อ่าตรงนี้ไปไหน อ๋อโอเค เฮ้ย ถ้าตรงนี้เราเข้าไปได้ไหม โอ้โหโอเครู้เรื่อง แต่ข้างล่างก็ลงได้นะ ลองลงข้างล่างดูไหม เราโซนไง โอ้ไม่ได้โดนแรงน้ำโดนแรงน้ำพัด <laughs> อ่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปไหน อุ้ย ไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันฝั่งนี้ไปไหนเดี๋ยวเราขอไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ดูท่าน่าจะไปต่อ ฝั่งนี้น่าจะไปช่วยปะ หรือเปล่าเฮ้ย ไม่ใช่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เรา นี่ไงอ๋อคนละฝั่งกัน คือเราสามารถไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้ โอเคเข้าใจแล้ว อ้าว อืม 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 อ่า เรามาอยู่ตรงไหนเลยโอ้ save เฉยเลยถ้า save แสดงว่าถูกทาง เฮ้ยมามั่วๆนะเนี่ย ถูกทางเฉยโอเคสไลด์มาเลย เออ วิ่งไปเลยอ้าวนี่ไง จุดเลยจ้า <laughs> มามั่วๆถูกเฉย งงดีเหมือนกัน เออ เฮ้ย เฮ้ยสองคนนั้นวิ่งไล่กันอยู่เลย เราต้องไปหาคนที่สองก่อนนี่ไงเจอแล้ว ฮ่าฮ่า เย้เจอคนที่สองแล้ว สุดยอดเลย
ฮะ
วู้ฮู้ เย้เอ้าอีกคนนึงอ่ะ เจอลูกแล้วไม่เจอเมีย แล้วเมียไปไหน
Was dein Sohn? Purpone?
พูดเดบนะ โอ้โห อ้าวนี่เราฆ่าเมียเข้าไปเหรอ <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเสียงเหมือนน้ำ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปก็คงเจอเองแหละมั้ง แต่ผมพยายามหาทุกประตูแล้วนะ เดี๋ยวก็คงเจอแหละ ที่ในทางที่ดีนะ เดี๋ยวดูแล้วน่าจะไม่เจอแล้ว <laughs> โอเคมาถึงตรงนี้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาถึงตรงนี้แล้วเราไปไหนอ่ะเอาไม่ใช่ว่าเราต้องไปทางขวาเหรอ เออไม่เป็นไร อือ มาเลย อุ้ย save อะ save แบบนี้ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรตกมา อะไรอุ้ย โอ้ยแล้วคือเมื่อกี้ถังมันก็อยู่ของมันดีๆเราวิ่งไปโหม่งเฉยเลยโหม่งโลกเลยเมื่อกี้ อือ อ๋อตรงนี้ตรงนี้มันบังได้ อ่า โป๊ะ ตึงตึงโป๊ะ โป๊ะ ตึงตึงโป๊ะ โอ้ โอเคได้แล้วได้แล้ว โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโอเค จับจังหวะมันดีๆ อ่ารอด โยโฮ ไปแล้ว เย้ย ตกมาไหนเนี่ย ตกมานี้โอเคแล้วเราต้องไปขวา อือ เข้าประตูวับโชะเอ้านี่ไงเจอแล้ว ฮ่าฮ่า อุ้ยคิดว่าหลงซะแล้ว โอ้โห
Rai mamai.
โอ้คิดว่าจะไม่เจอกันซะแล้ว นี่เลยพาไปเลยครับผม What ประตูอะไรอ่ะ อ๋อเท่ากับว่ามีลูกสาวสามคนเลย เราก็คิดว่าลูกสองเมียหนึ่ง โอเคไปเลย เย้ย โอ้คราวนี้ก็อยู่กันครบแล้วสินะสี่คนอุ้ยรู้สึกอุ่นใจจังเลย
Huh?
<laughs>
Oh.
โอ้ ฮ่าฮ่า ดีจังเลยได้อยู่กันแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตา อุ้ยใจฟูเลยอะ แต่อย่าลืมสิว่าตอนนี้เรือกำลังจะจมนะ
Dromamas.
อืม
Saimaloi.
ใส่มาโลย ต้มมาม่าอะไรนะใส่มาโลยอะไรนะ
Toiliwei.
ตรงนั้นเป็นกำแพงนะครับผมสามารถไปได้
Бранка, Бранка!
เรื่องกับเบิ้งกับโอ้โหเด็กก็ซนอีกแล้ว ตามภาษาเด็กอะเนาะเฮ้ย เฮ้ย Little girl สวัสดี Little girl เอา โอ้ยคิดไปเองเหรอเนี่ย เอา เฮ้ยแต่ว่าเจอเอกสาร เอกสารอะไรอ่ะ What เอกสารอะไรวะ อ่ะ กดผิด กดผิดอีกแล้ว โอเค งั้นเราไปฝั่งนี้ อ่า เรามาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับผม แสดงว่าใกล้ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึง Little Girl แล้วนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันเพื่อนๆ โอ้โห part นี้แบบว่า <laughs> พาหลงมากเลยแล้วครับผม ทั้งคนดูงงแน่นอนเลยแล้วครับผม ซึ่งผมก็งงเองเหมือนกัน <laughs> โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณจริงๆเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรสนุกๆอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู